ราคาน้ำยางไม่ดีช่วงนี้
ครับ
ราคายังไม่ดีเลย
อืม
ลงทุกวัน
อืม คือก่อนหน้านี้ราคาเบื่อกับชุ่มไหมชุ่ม
คือ ก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่ว่าหกสิบว่าเจ็ดสิบเนาะ
อืม
ซึ่งลดลงเรื่อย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 ถึงเจ้าทวนอยู่ไม่ได้ต้อง เบินลงเรื่อยเรื่อย แต่ว่าคงตีคือว่าย่างไปกับหกสิบคงตีแล้ว ให้ยืนอยู่ที่หกสิบเจ้าทวนก็อยู่ได้
อืมแต่ทำ
แต่ถ้าทำหวานก็เจ้าทวนก็อยู่ไม่ได้ว่ามู่แปลงว่าเกินแล้ว
อืม
อ่า
ราคาปุ๋ยได้ครับ
ราคาปุ๋ยปุ๋ยก็งูชอบ แค่สองพันเนี่ย ถึงจะทวนมาก็ได้ช่วยมากันแปลงเอง
ซึ่งสินค้าอื่นก็ขึ้นหมดเลยนะ
สินค้าอื่นก็ขึ้นทุกอย่างเลยเคยลูกห้าบาทแล้วแต่มันกา
อืม
โตหน้าความมันขึ้นมาทิพกลางแล้ว
ถ้าถ้ามีปักได้ที่ว่าสัญญาว่าจะขึ้นราคายางโลรอยนี้เราเลือกไหมอะ
ก็ถ้าว่าทำได้ก็ดี
อืม
ถ้าว่าทำได้ราคาเป็นโลร้อยกว่ามันก็จะทวนมันก็ ไม่นักเกรง
อืม
ไม่เราไม่ต้องเบกขาปุ๋ยขาได้มันมากเกินขนาดนี้
อืม ซึ่งที่ผ่านมาในผลรู้เมื่อครับจากการเมืองนี้แก้ปัญหาเราได้บ้างไหมอ่ะ
ก็ได้เพียงเล็กน้อย เล็กน้อย
อืม
ไม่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 ทั่วไปคือเล็กน้อยคือพูดได้แต่ทำไม่ค่อยได้แบบนั้นนะ รับว่าว่าเออจะทำไมทำไมแต่ว่าพอนั้นเดียวทำได้เพียงว่า วันสองวันมัน ให้ตัวไป
ราคาเหมือนเดิมเนี่ยครับ
กับราคาก็จะลดลงเหมือนเดิมนะ
อืม
ทราบอ่ะ กินได้เลย เออ มือในยุมันตัดยางนั้นอยู่ยางซื้อยางค่ายางโลหนึ่งมือซื้อก้อยมูมูมันโลหนึ่งมือสองร้อย เออ
เวทวงกล้องคิดนะ
เออแล้วหมูโลสองร้อยก้อยอันนี้ขึ้นก้อยขึ้นเหลาหมูขึ้นก้อยขึ้นข้องขึ้นทุกสิ่งน้ำมันขึ้นเลยไม่ลง แต่ข้องเราลงเลยยางลงทุกวัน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  ทุกวันนี้จบ จบกับเรื่องว่าปุ๋ยแพง เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมัดพริก